ท่านผู้ชมครับ ไส้เดือนก็ยังเป็น งานหลักนะครับถึงแม้ว่าจะมีงานตัวอื่นเข้ามานะตรงนี้ก็ แช่ไว้ประมาณเกือบ20 วันแล้วนะครับ นะก็มีมูลมีอะไรขึ้นมาเห็นละตัวก็น่าจะเยอะแล้วแหละเนาะ นะครับมันก็อยู่อย่างเงี้ยนะ ข้างล่างนี้ก็มีตัวนี่ไหมครับเต็มเลย เห็นไหมครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลยครับนี่ หลายท่านบอกว่าโอ้ยเอาแต่ใบก้ามปู ไม่มี ไส้ดงไส้เดือนให้ดูเลย มีครับมีครับไม่ทิ้งครับไส้เดือนถือว่าเป็น งานหลักในกระมังก็เยอะนะครับอาจจะมืดสักหน่อย เนาะอาจจะมืดสักนิดหนึ่ง มีแสงมาแล้วครับ เนี่ยมันร้อนครับก็ขึ้นมายุบยับยุบยับเห็นไหมครับนี่สวยงามเลย นะครับสวยงามเลยมันร้อนอากาศร้อนมาก นะครับเนี่ย โอเคครับผม นี่คือ ไส้เดือนนะครับท่านเนี่ยพอมันร้อนขึ้นมาเขาเป็นอย่างเงี้ยเห็นไหมครับแล้วก็กินอุตลุดเลยเหมือนกันนี่ สวยงามเลย อันนี้ก็เพิ่งลงนะครับลงได้ 2-3 วันเองเนี่ย เวลาเราไปจับเขายุบยับยุบแสดงว่าตรงนี้ผ่านแล้วนะ พรุ่งนี้เช้าก็จะขีดน้ำสักหน่อยไหมครับเรายังไม่เข้ามาใกล้เลยเนี่ย ยุบยับยุบยับยุบยับเห็นไหมครับ เนี่ยถ้าเลี้ยงแล้วมันได้ลักษณะนี้ก็ถือว่า ผ่านแล้วนะครับผ่านแล้วในการเลี้ยงไส้เดือนข้างบนก็เหมือนกันเนี่ยพวกนี้เหมือนกันนะครับเนี่ย ยุบยับยุบยับยุบยับเลยโอเคนะครับในจุดนี้ก็พร้อมจะเก็บมูลแล้วนะครับนี่พร้อมจะเก็บมูลแล้ว ในจุดนี้ถือว่าจะมีไส้เดือนเยอะมากเลยนี่นะเดี๋ยวพรุ่งนี้จะฉายให้ดูเห็นไหมครับ bedding เต็มยังไม่ได้ขนเลย ยังไม่ได้นำลงมันร้อนด้วยอะไรด้วยเนาะ นั่นเห็นไหมครับนะว่างเปล่าเลยเดี๋ยวต้องพรุ่งนี้แหละจะลุยนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านครับผมสวัสดีครับ